รู้สึกดีครับ ที่ ชาวมาเลให้ความต้อนรับอย่างดีครับ แต่จริงเคยมาดูฟุตบอลนะที่มาเล เราก็รู้สึกว่าคนมาเลเนี่ย เป็นคนที่ให้เกียรติคนไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแม้กระทั่งการที่ฟุตบอลมาแข่งกันแข่งขันกันชาวไทยแข่งกับมาเลเขาก็ให้กำลังใจทีมไทย แล้ววันเนี้ยเรามาในนามของวง S.D.F เนี่ย ก็เขาก็มาให้กำลังใจตั้งแต่ sound check หรือว่าไปรับเราตรงด่านหรือเจอกันตรงด่านเขาก็ทักทายอะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีมากๆครับ ที่ทุกคนต้อนรับเราอย่างดีครับ
แต่ว่าคนเนี่ยน่ารัก ว่าเขา ให้การตอบรับเราดี เนี่ยดูโรงแรมดิ น่าอยู่ปะล่ะ คราบข้างบนก็เป็นน้ำเหี้ยแล้วไม่รู้รั่วหรือเปล่า ล้าเอาอีก ไฟนี่ก็แหม เตียงก็เป็นคราบอะไรก็ไม่รู้
รู้สึกว่าเหมือนมันไปเยอะจริงๆ
อ๋ออารมณ์เหรอ
หัวเนี่ย รู้สึกไงบ้างครับ จะเล่นแล้วครับ
ก็ตื่นเต้นดีครับ ลุ้นว่าจะมีคน ร้องเพลงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็โอเคถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตครับครั้งแรก ในต่างแดนครับ หน้าเวทีก็เริ่มเต้นกันแล้วครับน่าจะออกแนวเมา แต่น่าจะสนุกน่าจะสนุกครับ
สองมืออยู่ไหนหมดสองมืออยู่ไหนหมดสองมืออยู่ไหนหมด สองมือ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  ครับ นี่เป็นครั้งแรกครับ ที่ Malaysia ครับผม มีใครเคยดู S.D.F เล่นแล้วบ้างมีไหมเอ่ยมีไหม เมื่อวานใครไปดูที่หาดใหญ่มาบ้างมีไหมเอ่ย วันนี้ใครเพิ่งดู S.D.F ครั้งแรกชูมือสูงๆหน่อยแล้ว
หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วก็รู้จักพวกเรามากเท่าไหร่ครับ ขอแนะนำหน่อยว่าพวกเราชื่อวงว่า พวกเราชื่อวงว่า พวกเราชื่อวงว่า สวัสดีครับพวกเรา S.D.F ครับจาก Geography Record ครับ ความหมายในวันที่เธอทิ้งความฉันไป ทำไมไม่คิด ดีๆ